วันนั้นกันอาจารย์รัชพีที่ช่วยตก concept พี่เอกที่ช่วยทำ concept หรือแม้กระทั่งหลาย ๆ ท่านที่เอา concept มารวมๆกันนะครับ แล้วก็ออกมาเป็นดีไซน์แรก แน่นอนดีไซน์แรกนะครับ พอเราออกมาเสร็จปั๊บพัฒนาในการติดตั้ง ซึ่งอย่างที่พี่เอกบอกนี่เป็นครั้งแรกที่เราเห็นอุปกรณ์สแกน สารกัมมันตภาพรังสีครั้งแรกปกติจะได้ยินแต่แบบอยู่ในหนัง หรือแบบในข่าวว่าแบบเออมันมีอุปกรณ์พวกนี้เอาไปหารังสีได้นี่ครั้งแรกที่เราเห็น แล้วเราก็เอาสิ่งเหล่านี้ครับมาควบรวมกัน ความท้าทายของมันก็คือว่า อุปกรณ์ device พวกนี้ครับ มันทำงานฟังก์ชันแยกต่างๆกัน สิ่งที่เราชำนาญคือการควบรวม IoT device ต่างๆนะครับ เข้ามารวมกันเพื่อให้ตอบโจทย์ในแง่มุมของการเป็นแพลตฟอร์มเดียวในการดูแลหุ่นยนต์นะครับ มากไปกว่านั้นก่อนที่มันจะออกมาเป็นรูปร่างนี้เนี่ย เราคำนึงถึงการนำ เรียกว่า skill ของบุคลากรทางการแพทย์นะครับ มารวบรวมกับตัว skill ที่เป็นของตัวหุ่นยนต์เองนะครับ เพื่อให้มัน blend เข้ากันในการทำงานมากที่สุด จนไปถึงปลายทางนะครับ ด้วยดีไซน์ที่ออกมาไป blend กับทางฝั่งของผู้ป่วยด้วยนะครับ เพื่อทำให้เขาดูสดชื่นมากขึ้นด้วย ดีไซน์ที่ออกมาเป็นรูปแมวนะครับ
หน้า say hi นะครับได้ตลอดนะครับ วัดความดันโลหิตชีพจรก็เปลี่ยนกันหลายเวอร์ชันอาจารย์คณิตน่าจะทราบเปลี่ยนตั้งแต่แบบไหนดีที่มันง่ายและใช้ง่ายสุดนะครับ หน้าจอ interactive คือกดได้หมดจะให้กดไปที่เตียงไหนเบอร์ไหนอย่างไรนะครับ รวมถึงถาดวางผู้ป่วยในนั้นก็จะมีกล้องด้วยนะครับ ติดว่าหยิบถูกไม่ถูกหยิบอย่างไรแบบไหน แล้วก็เซ็นเซอร์เรื่องอื่นก็เป็นเรื่องของหุ่นที่มีอยู่แล้วนะซึ่งตัวนี้เป็นฟังก์ชันที่ผมคิดว่ามันแตกต่าง แต่สิ่งหนึ่งที่แตกต่างเลยคือว่า เราต้องการหุ่นที่ response ใช้ connectivity สองส่วนของ Wi-Fi ด้วย และส่วนของ 5G ด้วย มัน swing over เลยนะครับ Wi-Fi มีปัญหาไป 5G 5G เป็น primary มีปัญหาเรามา Wi-Fi เพราะฉะนั้นมันจะทำให้การเดินของหุ่นเนี่ยไม่มีสะดุดเลยนะครับ ซึ่งเป็น connectivity ที่เป็นความแตกต่างครับ นะเดินอย่างไรให้ยาอย่างไรผู้ป่วยเป็นอย่างไรเอามาลิงก์กันได้หมดเลย แล้วมันสามารถสร้างเป็นองค์ความรู้ในอนาคตได้ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันถูกจัดเก็บแบบเป็นระเบียบนะครับนั่นคือข้อที่3นะครับ ข้อสุดท้ายผมว่ามันเป็นหลายเรื่องที่เราออกมาควบรวมกันเนี่ย มันกลายเป็นเทคโนโลยีที่มันจะ move forward ไปสู่ฟังก์ชัน นะครับ